วิธีแก้กรรมให้ตนเองได้ผลดีเร็วขึ้น อานิสงส์จากการแชร์ธรรมะเป็นธรรมทาน หนึ่ง กรรมเวรจากอดีตชาติจะได้ลบล้าง สอง หนี้เวรจะได้คลี่คลายพ้นภัยจากความทุกข์ สาม โรคภัยไข้เจ็บจากเจ้ากรรมนายเวรจะได้พ้นไป สี่ กิจการงานจะราบรื่นสมความปรารถนา ห้า บารมีคุ้มครองลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุข หก พ่อแม่จะมีอายุยืนยาว เจ็ด วิญญาณของผู้ที่เรารักและเคารพจะได้ไปสู่สุคติ ผู้ใดที่แชร์ธรรมะอย่างต่อเนื่อง กุศลนั้นจะส่งผลให้ผู้นั้นเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เพียบพร้อมด้วยลาภยศอายุสุขะพละ จิตใจผ่องใส และยังส่งผลถึงบุตรหลานสามรุ่นให้เจริญรุ่งเรือง เมื่อละสังขารแล้วจะได้เป็นเทวดา เวลาที่ทำบุญหรือทำความดีอะไรทุกครั้ง นอกจากจะทำบุญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแล้ว เช่น การใส่บาตร การถือศีล และอื่นๆ การพูดคุยธรรมะ การช่วยผู้อื่นสบายใจ ชี้แนะแนวทางแก้ไขปัญหาชีวิต การทำความสะอาดห้องพระ การถวายน้ำเปล่า แก่พระพุทธเพียงหนึ่งแก้ว การร่วมอนุโมทนา การทำความดีของผู้อื่น โดยการใช้จิตน้อมไปทางบุญกุศล การกวาดใบไม้ทำสวน การทำความสะอาดห้องน้ำของส่วนรวม ความที่มีจิตใจดี หรือการตั้งใจดีทั้งหมด การดูแลคนแก่หรือเด็ก ทั้งหมดนี้เป็นมหากุศลทั้งสิ้น ให้ตั้งนะโมสามจบทุกครั้ง ขอให้พระพุทธเจ้าเป็นพระประธาน เพราะบารมีพระพุทธเจ้าเปิดสามภพได้แก่สวรรค์ มนุษย์ นรก ส่วนเจ้ากรรมนายเวรจะอยู่ภพไหน เช่น นรกขุมสุดท้าย เจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมหมดรวดเร็ว และควรกรวดน้ำลงดินทุกครั้ง แม่พระธรณี แม่พระคงคาเป็นทิพยาน เพราะท่านก็สำเร็จพระอรหันต์แล้ว ลูกได้ทำความดี เช่น ทำบุญกุศลใส่บาตร ขอถวายบุญกุศลแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้าพระองค์ ขอให้ทุกพระองค์นำส่งบุญให้ลูกมีเดชปัญญา โภคะ เพื่อจะได้อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ทุกภพทุกชาติ ศัตรูหมู่มารหรือหมู่พาลคือมนุษย์ เช่น บริวาร ญาติ มิตร คนรับใช้ สามี บุตร ธิดา ทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้รับมหากุศลนี้ รับแล้วขอให้อโหสิกรรม ให้ขาดจากกันณเดี๋ยวนี้ บัดนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีบุญบารมีสูงขึ้นสูงขึ้นเต็มขึ้น เพื่อจะได้ช่วยสังคมให้สูงขึ้น และช่วยสร้างคนให้เป็นพระ เกิดปัญญาทางธรรม สาธุ